สวัสดีค่ะ พบกับช่องครัวอีสานเมนูอาหารง่ายๆนะคะ เมื่อนี้สิพาตื่นมาชมบรรยากาศ หลังบ้านน้อยเนาะคะเป็นติดธงหน้าเนาะค่ะ แล้วก็มาฟังเสียงนก ฮ้องเนาะค่ะตอนเช้าเสียงธรรมชาติอีหลีค่ะ ฟังเบิ่งค่ะ ค่ะ คลิปนี้น้อยก็พาท่านผู้ชมมาชมธรรมชาติตอนเช้าเนาะค่ะ อ่า บางเทื่อเนาะค่ะ คนที่อยู่เมืองกรุงอยู่กรุงเทพเนาะค่ะ แล้วก็คนอยู่ต่างประเทศน้อยก็อยากให้มาฟังมาเบิ่งคลิปนี้เนาะค่ะ เพื่อว่าสิได้คิดฮอดอีสานบ้านเราอีหลี ตื่นเช้ามาเสียงนกน้อย เสียงจิ้งหรีด เสียงไก่ขันเนาะค่ะ หาฟังยากเนาะค่ะ ทุกมื้อนี้ก็ธรรมชาติอีหลีของแท้ที่อีสานบ้านเราก็คือแบบนี้แหละค่ะ ตื่นเช้ามาก็คือสดชื่น เสียงนกน้อยร้อง เสียงนั้นเสียงนี้ร้องค่ะ แล้วก็มีความสุข มื้อนี้อยากแบ่งปันความสุขให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะ มารับฟังเสียงเล็กๆน้อยๆที่น้อยได้เฮ็ดคลิปนี้ น้อยก็ต้องขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ